สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนล ค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับไม้ประดับที่สวยงามน่าปลูกอีกหนึ่งต้นนะคะ นั่นก็คือป่านศรนารายณ์หรืออากาเว่ดาวกระจายนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วอากาเว่มีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือดาวกระจายนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้ประดับที่ทนต่อความแห้งแล้งได้เป็นอย่างดี และเลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อนๆ เราไปรู้จักกับเขากันเลยนะคะ ป่านศรนารายณ์เป็นไม้ในตระกูลอากาเว่ มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกากลาง เป็นไม้พุ่มอายุหลายปี ลำเดียวสั้น ใบเป็นรูปขอบขนาน หรือรูปแถบ อวบน้ำ เป็นกระจุกที่โคนต้น ช่อดอกออกที่ปลายยอด แบบช่อแยกแขนงนะคะ ก้านช่อดอกยาวประมาณ สี่ถึงหก เมตร กลีบดอกมีสีเขียวอ่อน อับเรนูเรียว มีสีเหลือง ออกผลครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆ ป่านศรนารายณ์หรืออากาเว่ดาวกระจาย นิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เส้นใบจากใบใช้ทำเป็นของใช้ได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ การขยายพันธุ์สามารถใช้วิธีการเพาะเมล็ด หรือวิธีการแยกหน่อก็ได้นะคะเพื่อนๆ ซึ่งการแยกหน่อควรจะเลือกหน่อที่มีใบแล้ว สี่ถึงห้า ใบค่ะ การตัดหน่อควรตัดให้ติดส่วนของต้นแม่ไว้ประมาณ หนึ่ง เซนติเมตรนะคะเพื่อนๆ การปลูกต้นอากาเว่เป็นพืชที่ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี หรือดินร่วนปนทราย หรือใช้วัสดุปลูกแบบเดียวกันกับแคคตัสก็ได้นะคะเพื่อนๆ ต้นอากาเว่เป็นพืชที่ทนแล้งได้ดี ต้องการน้ำน้อย ชอบแสงแดดกลางแจ้งตลอดวัน หรือสามารถปลูกในบริเวณแสงแดดรำไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้น้ำก็ควรให้แค่สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอนะคะเพื่อนๆ ส่วนข้อควรระวังในการปลูกต้นอากาเว่ก็คือ ต้นอากาเว่ดาวกระจายมีหนามแหลมคมมาก จึงควรระมัดระวังในการปลูกนะคะเพื่อนๆ ควรปลูกไว้ในบริเวณที่ปลอดภัย ห่างจากเด็กและสัตว์เลี้ยง เพราะอาจได้รับบาดเจ็บจากหนามที่แหลมคมของเขาได้นะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะ ป่านศรนารายณ์หรืออากาเว่ดาวกระจาย เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะเพื่อนๆ และที่สำคัญเขาเป็นพืชที่ดูแลง่าย ทนต่อความแล้งได้ดี น่าหามาปลูกมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ พิมพ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดชมคลิปดีๆต่อๆไปของฟ้าพิม ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปค่ะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ